สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใส่เข็มขัดรอดอนะครับ เมื่อเราได้เข็มขัดรอดอมาแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ตัวสายเข็มขัดกับหัวเข็มขัดนะครับ ตัวหัวเข็มขัดนั้นจะเป็นทองเหลืองนะครับ ตรงกลางจะมีสลัก ตัวนี้สลักนี้จะเอาไว้รูดนะรูดเพื่อให้เข็มขัดกระชับกับลำตัวนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสลักนะครับ จะเป็นฟันเป็นแฉกๆคล้ายๆใบเลื่อยนี้นะครับ ง่ายๆเทคนิคการใส่ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ใช้ปลายอีกด้านหนึ่ง ปลายด้านนี้ถ้าเกิดว่ามันลุ่ยออกนะครับ มันลุ่ยออกหรือว่ามันหลุดออกเราแก้ไขง่ายๆนะครับ ก็โดยใช้ไฟแช็กนะครับ ใช้ไฟแช็กลน ใช้ไฟแช็กลนไป เมื่อลนเสร็จแล้วอย่าเอามือไปจับนะครับ มันร้อนปล่อยให้มัน เย็น เมื่อปล่อยให้มันเย็นเสร็จแล้ว เราก็ทำการประกอบ โดยการ นะครับ เอามือง้างนะครับ ง้างเสร็จแล้วเอาปลายด้านหนึ่งใส่เข้าไป ไม่ต้องกลัวว่ามันจะกลับด้านกันนะครับ เพราะว่าตัวเข็มขัดไม่ได้มีเครื่องหมาย ปลายใส่เข้าไป แล้วก็กด นะครับ กดให้แน่น สำหรับ การที่จะใส่นี้เราควรจะวัดเอวรอบเอวเราก่อน นะครับ เพราะว่าการใส่เข็มขัดเนี่ยเราสามารถปรับได้ไม่ต้องไปตัดนะครับ เพราะว่า บางคน พอขึ้นปี 2 ปี 3 ไปแล้วจะโตนะครับ เอวจะขยาย แต่เราก็สามารถปรับรูดให้เข้าไปได้หรือขยายออกมาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็กดพับลงไป กดลงไป เท่านี้เสร็จแล้วครับ ง่ายๆ ง่ายๆ ทีนี้ หัวเข็มขัดเนี่ย เนื่องจากว่าเป็นทองเหลือง เวลาขัด นะครับ ใช้บรัสโซขัดให้แวววาวนะครับ เวลาตรวจระวังจะเจอแจ็คพอตนะครับ เพราะว่านักศึกษาบางคน ไม่ทำการขัดเข็มขัดนะครับ ครูฝึก หรือเวลาตรวจยกชายเสื้อขึ้นมา หัวเข็มขัดไม่แวววาว ไม่มัน ระวังจะเหนื่อยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วก็ทดลองสวม นะครับ เอาด้านที่เป็นทองเหลืองครับ สอดเข้าไป นะครับ แล้วก็ดันให้ขึ้นไป อย่างนี้เป็นอันเสร็จนะครับ เป็นอันเสร็จ ไม่ยากใช่ไหมครับ เท่านี้เองนะครับ การประกอบ หัวเข็มขัดของรอดอนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ